ที่เราอย่ามากินอันนี้กันแม่แกะให้กันหน่อย ทุกคนอยากชอบไหม ถ้าทุกคนไม่ได้กินกดใจเลย ถ้าทุกคนเคยกินกดไลค์ โอเค ไปซื้อในเซเว่นมานะทุกคน มันอย่าอร่อยไปลองไปกินกันแม่แกะให้ดูหน่อย
ได้ได้
โอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยเป็นข้าวไม่เคยเลย โคตรเจ๋ง นี่อยากคิดอ่ะ ถ้าทุกคนกดใจเลยอย่าซิมให้ดูแล้วนะ กดแล้วโอ้โหเป็นข้าว เอาไปมาสิเอามาหนูจะใส่ โคตรเหนียวอ่ะเขามัน
อ่ะ
กินเป็นไฟไปเลยแม่คือแม่จับถุง จับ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  โอเควางไว้อย่างนี้แล้วกัน
อืม อ๋อ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
<laughs> โคตรอร่อยเลย <laughs> โคตรอร่อยเลยทุกคน ลองไปจิ้มเลยอร่อยมาก อันนี้อะไรแม่นี่
แซลมอน
โคตรอร่อยเลยเอออ๋อ
อืมน่ากินกินน่าอร่อยจังเลยหิวตามเลย
กินไป
อืมไม่เอาให้หนูกินเลยค่ะกลัวหนูไม่อิ่ม
โคตรร้อน มึงเอาไปคืน